สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม ตัวแรกครับ รถปี ห้าหก นะครับคันนี้ รถบ้านมือเดียว ถือว่ายังสวยมากเลยนะครับคันนี้สวยใสนะครับ รถใช้ไม่เยอะ ข้อมูลทุกอย่างที่เราโฆษณาไปพูดไปเป็นเรื่องจริงนะครับ รับรองข้อมูลถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องรับผิดชอบถือซื้อคืนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราพูดตรงขายตรงขายจริงนะครับ ไม่มีโกหกหลอกลวงนะครับ สบายใจได้ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียว รถจดพฤษภาห้าหกครับผม เครื่องดีศูนย์ดี ใช้รักษา สียังไม่ซีดเลยนะครับ จอดในร่มนะครับ บางชิ้นก็มีรอยนิดๆหน่อยๆ ไม่มีรอยล้มนะครับ ตรวจสอบให้หมด ไม่มีล้มชนหนัก เครื่องดีศูนย์ดี ถ้ามีล้มอะไรมาชนหนักมาเราไม่ซื้อนะที่ร้านไม่มีรถพวกนี้เราไม่มีนะครับ แต่ละคันก็ตรวจ แต่ก็มีริ้วรอยนะครับ มีริ้วรอยเนี่ยครับ ริ้วรอย ไม่ใช่ไม่มีนะครับ รถสิบกว่าปีแล้ว เนี่ยครับ ริ้วรอยถ่ายให้ดูครับ ส่วนยางนี่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยางหน้ายางหลัง ครับผม เนี่ยครับ สีก็ยังไม่ซีดเลยนะครับ สีแดง ก็ถือว่ารักษาดีมาก จอดในร่ม เบาะก็หุ้มมาให้ใหม่เรียบร้อยครับ เบาะไม่ขาดนะครับตอนนี้ นี่ครับ ให้ดูทุกสี โช้คก็เปลี่ยนเป็น วาย เอส เอส ครับผม เครื่องให้ดูเครื่อง หม้อน้ำอะไรก็ตรวจสอบให้หมดนะครับ ดีหมดเลยนะครับ ท่อเดิมครับผม ท่อเดิมมีผ่านุ่มนะครับ ผ่าเสียงนุ่มๆนะครับ ไม่ดังมาก ป้ายกทม ใช้ในกทมนะครับ รถสวยไม่ช้ำ มันตกก็ยังไม่ซีดเท่าไหร่เลยนะครับ บางบางคันส่วนมากเห็นส่วนมากจะซีดแต่คันตกนี่ใช้เยอะ คันนี้ใช้ไม่เยอะยังไม่ซีดเท่าไหร่ ครับผม สภาพยางหลังนี่ก็ยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แข้งก็ยังไม่ช้ำเลยนะครับ ยังถือว่ายังไม่ไม่ดำนะครับ ใช้ไม่เยอะ ส่วนชุดข้างนี้เราตรวจสอบให้แล้ว เปลี่ยนเม็ดให้ น้ำมันเครื่องให้ น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้นะครับ สายพานสภาพยังใช้งานได้อยู่นะครับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สายพาน เนี่ยครับ ให้ดูชุดสีด้านด้านทางซ้ายนี่นะยังสวยอยู่เลย ดูใต้เบาะ ดูใต้เบาะเนี่ย เนี่ยยังสวยอยู่เลยสิบ สิบสองปีแล้วนะครับรถ หรือว่าคนใช้รักษามากรถบ้านมือเดียวนะครับผม ไม่ใช่รถส่งของอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยครับ ชุดสีด้านซ้าย เนี่ยก็ยังสวยอยู่เลย หายากนะครับรุ่นนี้เริ่มไม่มีแล้วครับเครื่องทนมากตัวแรก เป็นร้อยห้าสิบตัวแรกส่วนแฮงนี่เขาแต่งมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ให้ตามนี้เลย ไมล์ตอนนี้ก็สามหมื่น เดี๋ยวเอาเข้าไปใกล้ๆ สามหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ ใช้จริงก็อาจจะมากกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ได้มาไม่ตามนี้ก็แจ้งตามนี้นะครับ เนี่ยเครื่องดี มีแต่งนี่ก็แฮนเนี่ยแฮนอย่างเดียว เนี่ยเครื่องดีศูนย์ดีขี่ปล่อยมือได้ ครับผม เล่มเขียวชุดโอนครบหมดเลยนะครับผม ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยคันนี้ คันนี้เปิดราคาขายที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม ราคานี้จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง ส่วนเงินผ่อนก็จัดได้นะครับโทรมาสอบถามเลยนะครับเงินผ่อน ภาษีไม่ขาดนะครับภาษีต่อมาเรียบร้อยเป็นพฤษภาหกเก้าเลยนะครับ ครับผม